ค่ะสวัสดีวันอังคารสดใสนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 มีนาคมแล้วนะคะ วันนี้พี่แอมมี่นะคะ
ค่ะแล้วก็น้องออยค่ะ
เราก็มีนัดกับอีก 3 หนุ่มอีกแล้วเนาะมีนัดทุกวันเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ใช่
<laughs> เดี๋ยวให้ไปทักทายหนุ่มๆรายงานตัวกันก่อนนะคะโอเค คนแรกเลย สวัสดีค่ะไป
สวัสดีครับผมเมธาครับ
พี่เมธาคนจังหวัดอะไรคะ
พิษณุโลกครับ
อ๋อโอเค วันนี้มา ลงทะเบียนงาน
สมัครงาน ไต้หวันครับ
ไต้หวันประเภทไหนคะโรงงานหรือก่อสร้าง
เป็นก่อสร้างครับ
ก่อสร้างนะ สู้ไหมคะ
สู้ครับ
นี่โอเคอ่ะ ให้กระเป๋าหนึ่งใบนะคะพี่นะไปให้ FC ที่บ้านนะ
ครับผม
นี่นะคะ เป็นของชำร่วยนะคะอ่ะคนที่สองค่ะ
ครับผมเสถียรครับ
พี่เสถียรพี่เสถียรอายุเท่าไหร่
34 ปี
โอเค ไปงาน
งานโรงงานครับ
โรงงานเนาะแล้วก็เคยไปทำงานอิสราเอลมาแล้ว
ครับ
ไม่พักเลยเหรอ
พักพักพักนะครับ
<laughs> เอาเงินไปเก็บไหนหมดพี่ ฮะ อันนี้เลือกเป็นงานโรงงานนะคะ
ครับ
โอเคค่ะน้องออยเอากระเป๋าให้นะคะ นี่เป็นของที่ระลึกนะคะคนสุดท้าย
สวัสดีครับ
หนุ่มเชียงรายพูดภาษาจีนหน่อยสิแนะนำตัวภาษาจีนหน่อย
大家好，我叫吴家平
นี่จะไปงานอะไร
ไปงานอุตสาหกรรมโรงงานครับ
โอเคเออนี่พูดภาษาจีนได้นะเก่งมากเลยนะคะ ก็สามหนุ่มนะคะ วันนี้ วันมาลงทะเบียนสมัครงานกัน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันสแกนวีซ่านะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย FC หน่อย